ผู้ช่วยผบ.ตร.ปิดโครงการอบรมครูตำรวจ D A R E รุ่นที่ หก ลุยปราบยาและอาชญากรรมทุกรูปแบบ พลตำรวจโทอัคราเดช พิมลศรี ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานพิธีปิดโครงการสัมมนาเพิ่มศักยภาพครูตำรวจ D A R E รุ่นที่ หก หรือ D A R E รุ่นที่ หก ของตำรวจภูธรภาค สอง ที่จังหวัดระยอง โดยมีผู้เข้าร่วมกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ คนจากหลายหน่วยงาน ทั้งนี้ได้มอบเหรียญพระพุทธชินราชรุ่นมหาจักรพรรดิปี หกห้า เป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้เข้าร่วม โครงการ D A R E ถือเป็นกลยุทธ์สำคัญในการสร้างภูมิคุ้มกันด้านยาเสพติดในเด็กและเยาวชน ตามนโยบายรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จากนั้นผู้ช่วยผบ.ตร.พร้อมคณะได้ตรวจเยี่ยมตำรวจภูธรจังหวัดระยอง รับฟังปัญหาและมอบนโยบายสำคัญให้ทุกหน่วย เน้นการปราบปรามยาเสพติด ผู้มีอิทธิพล มือปืนรับจ้าง หนี้นอกระบบ และการค้าของผิดกฎหมาย พร้อมกำชับผู้บังคับบัญชาทุกระดับ ลงพื้นที่ใกล้ชิดผู้ใต้บังคับบัญชา และเร่งจัดสวัสดิการเพื่อเสริมกำลังใจในการทำงาน